เก่งนี่นะครับมันเป็นลักษณะเขาเรียกว่าภาวะทางจิตนะครับที่ว่ามีความวิตกกังวล หลายเกินเหตุครับปกติเฮากับวิตกธรรมดานี่ก็บ่เป็นหยังครับเช่น วิตกกังวลว่ามื้ออื่นสิตื่นไปเรียนหนังสือบ่ทัน มื้ออื่นสิตื่นสายอ่านหนังสือบ่ทันอันนี้วิตกธรรมดาครับ เฮาวิตกแล้วเฮาก็มาอ่านมาเตรียมตัวแล้วก็ตื่นเช้าๆก็บ่เป็นหยังแต่คำว่าวิตกกังวลมากกว่าปกตินี่ครับหมายความว่า ย่านตื่นสายแล้วจนบ่ได้นอนเมิดมือก็เลยตื่นสายอีหลี ย่านแต่สอบบ่ทันกับมิแต่ย่านบ่อ่านหนังสือจักเทื่อก็เลยสอบบ่ได้นะครับอันนี้เขาเรียกว่า กังวลเกินเหตุอันตรายก็คืออันตรายที่เกิดขึ้นคันเฮาวิตกเกินเหตุก็คือหนึ่งเฮ็ดให้เฮา อ่อนเพลียเหนื่อยนะครับบางทีก็เฮ็ดให้ เป็นหลายๆนี่บ่ได้ดูแลสุขภาพเจ้าของนะจนเฮ็ดให้ ให้มีภาวะเจ็บป่วยทางร่างกายได้นะครับเป็นหลายๆก็เป็นซึมเศร้าไปนะครับซึมเศร้าหลายก็อาจจะไปติดยาเสพติดแบบนี้หาที่พึ่งบ่มีนะครับหรือเป็นหลายก็ถึงกับทำลายเจ้าของนะครับสาเหตุตัวนี้สาเหตุของโรค หนหวยนี่เนาะ เกิดจากหยังนะครับเพราะว่าวิตกกังวลเกินเหตุนี่อันที่หนึ่งก็เกิดจากสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมหมายถึงว่าตั้งแต่พ่อแต่แม่เลี้ยงดูนะครับลูกก็เลยเห็นแล้วก็เลียนแบบยกตัวอย่างเช่นพ่อแม่เห็นงูนะครับเห็นงูแหงเห็นแมงสาบเนี่ยก็โวยวายตกใจโอ้ยลูกก็เห็น ลูกก็เห็นก็เลยจำได้ว่าคันคันต่อไปคันเขาเห็นงูเห็นแมงสาบเขาก็สิโวยวายคือกันนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำสิ่งแวดล้อมนะครับกับวิตกเกินเหตุนะครับ อันที่สองก็เกี่ยวกับระบบฮอร์โมนในร่างกายผิดปกติครับฮอร์โมนในร่างกายที่ปกตินี่ ที่พบดูก็จะเป็นฮอร์โมนไทรอยด์ครับ หรือหรือเป็นฮอร์โมนเพศชายเพศหญิงที่เป็นไว้เงินไว้ทองสิครับก็ยังให้เกิดภาวะ วิตกกังวลหนหวยบ่สำบายเป็นไปได้ครับ คันเฮามาแบ่งประเภทคนที่เป็นวิตกกังวลหลายๆหนหวยหลายๆนี่นะก็สิมีหนึ่ง ย้ำคิดย้ำทำครับคันว่าบ่ล้างมือก็ล้างอยู่นั่นล่ะคันว่าลืม ลืมปิดตู้เย็นก็เที่ยวไปเบิ่งแต่ตู้เย็นเขาเรียกว่าย้ำคิดย้ำทำอันนั้นประเภทที่หนึ่งนะครับประเภทที่สองก็คือย่านบ่มีสาเหตุกลัวไม่มีสาเหตุอยู่ซื่อๆก็ รู้สึกว่าคือเจ้าของสิตายหัวใจเต้นไวเหงื่อออกนะครับ เวียนหัวคิดไปเองนะครับอันนี้เขาเรียกว่ากลัวโดยไม่มีสาเหตุนะครับอันที่สาม กลัวเฉพาะเจาะจงย่านเฉพาะเลยนะครับ เช่นผู้ย่านหนูกับย่านหนูนะครับผู้ย่านแมงสาบกับย่านย่านโดยโดยอันที่มันก็บ่ได้ทำอันตรายหยังให้เฮานะครับบางคนก็ย่านเข็มเห็นเข็มฉีดยาแล้วสิเป็นลมบางคนก็ย่านเลือดบางคนก็ย่านที่สูงครับบางคนก็ย่าน สังคมบ่อยากเข้าไปอยู่หมู่คนหลายๆจริงอันนี้เขาเรียกว่าเป็นกลัวเฉพาะเจาะจงนะครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือ กังวล ในกิจวัตรประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นกังวลเรื่องครอบครัว เรื่องงาน เรื่องอ่านหนังสือ เรื่องการเรียนนะครับ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นภาวะ anxiety neurosis หมายความว่าวิตกกังวลเกินเหตุ หรือว่าหนหวย ป้อยเก่งจมเก่งนะครับ การดูแลที่นี่ การดูแลนี่ มันก็เฮ็ดได้โดยการหนึ่งต้องปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนความคิดเจ้าของนะครับ ปรับเปลี่ยน mindset นะครับ ก็รู้จักให้รู้จักปล่อยวางนะครับนะครับแล้วก็ คันเฮาย่านอันฮะย่านอีหยังย่านสอบบ่ทันเฮาก็มาอ่านหนังสือเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ มันก็สิผ่านไปได้นะครับ คันเป็นทางทางหมอเวลาเฮาไปหาหมอเขาก็จะมีการปรับความคิดและพฤติกรรมนะครับ มันจะเป็นเป็นโปรแกรมทั้งทั้งทั้งจิตเวชเขานะครับเขาเรียกว่า cognitive behavior therapy นะครับ คันเฮาไปเขาก็สิแนะนำวิธีนะครับ อันที่สองที่เฮ็ดได้ง่ายเฮาเฮ็ดได้ง่ายก็คือการออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายวันละห้านาทีก่อนก็ได้นะครับคัน คันนั่นแล้วเฮาก็ค่อยเพิ่มขึ้น แล้วก็นอกจากออกกำลังกายแล้วเฮาก็กินอาหารให้ครบหกหมู่นะครับ สารอาหารก็เกี่ยวสำคัญครับ กับสารเคมีในสมองที่กับฮอร์โมนที่เฮ็ดให้เฮาวิตกกังวลได้ แล้วก็ นอนหลับให้เพียงพอนะครับ ให้ได้อย่างน้อยมื้อละหกถึงเจ็ดชั่วโมงนะครับ นี่ครับเป็นวิธีป้องกันคันมันยังบ่ไข้ยังบ่ไข้วิตกกังวลนะครับเฮายังคิดอยู่ยังกังวลอยู่ก็ไปโรงพยาบาลครับ หมอเขาก็สิให้ยามาครับ เพื่อให้เฮานอนหลับเฮาลดการคิดยาที่นิยมใช้กันส่วนมากหมอเขาก็ใช้พวกกลุ่มไดอะซีแปมนะครับ กลุ่ม beta blocker นะครับ พวกโปรปาโนลอลเนี่ยนะครับ พวก บ่ให้หัวใจเต้นไวหรือ หรือกลุ่มเบนโซไดอะซีปีนนะครับ หมอเขาก็จะให้ยาพวกอัลปราโซแลมนะครับลอราซีแปมโคนาซีแปมนะครับเขาไปโรงพยาบาลหมอเขาจะจัดให้หรือกันเป็นหลายขึ้นบางที่เขาจะให้พวกยา ต้านซึมเศร้า antidepressant นะครับ พวกฟลูออกเซตินให้นะครับ อันนี้ก็เป็น ภาวะที่เฮาพบบ่อยในบ้านเฮาครับคันเห็นผู้ใดหนหวยป้อยเก่งนะครับ ให้คิดถึงว่าเขาอาจจะมีความผิดปกติเกี่ยวกับ ภาวะวิตกกังวลเกินเหตุได้นะครับมื้อนี้ก็มาฟังเพลง สาวบ้านแต้เนาะครับ สาวบ้านแต้ครับ